ไปพวกเรารีบกลับบ้านเถอะฝนตกอีกรอบปะเนี่ยฟ้ามืดตึ๊บปะเนี่ย ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วเร็วฝนตกหนักแล้วเนี่ย
โอ้ยฝนตกไม่พักเลยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก
นั่นดีตกทั้งวันเลย
อืม
ฝนตกเนี่ย เขาไม่ได้ซ้อมวิ่งไปสอบรอดอแน่เลย
โอ้ยอย่างเฮียไม่ต้องซ้อมหรอก
ทำไม เห็นต้องสอบผ่านอยู่แล้วใช่ปะ
เปล่าเขาไม่รับหรอกเฮียอ้วนเกินไป
โดนไปหนึ่งดอก
อืม ชอบใจ
น้องเล่นน้องเล่นน้องขอโทษเฮียสอบผ่านอยู่แล้ว
อย่างไวอะ
จริง
<laughs> น้องรอเล่นนิดเดียวเองแต่ชาแตก
แล้วไปเมื่อกี้เฮียก็รอเล่นเหมือนกัน
<laughs>
เออแล้วนี่ฝนตกเนี้ยหาอะไรทำแก้เซ็งดีอะ
นั่นดิออกไปไหนก็ไม่ได้ หาอะไรทำดีพี่ชิว
อืมไม่รู้ดิน้องว่าไง
เล่นอะไรดีอะเหรอ เกมตีหัวไหม
ไม่เอาอะเบื่อแล้ว
เกมตักกี้ไหม
ไม่เอาอะตกเทรนละ
เกมแกะน้ำตาลไหม
ไม่เอาอ่ะเล่นละมือเหนียว
เกมวางเหรียญบนเลมอนไหม
โอ้ยไม่เอาอะน้องกินเจจนหมดตูดแล้ว
เกมเพย์ไหม
ไม่เอาอะน้องเล่นแต่สไปเดอร์แมน
หมักฮอตไหม
ไม่เอาอ่ะเจเล่นแล้วแพ้ตลอดเลย
โอ้ยเลือกเองเถอะไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอา
<laughs> เอาไง หาอะไรทำดี
ไม่ต้องมองจะให้ทำอะไรตอนฝนตกนอน
เออป่ะนอน
เฮ้ยนี่ก็เคิมตามชิต้ายังไม่มืดเลยหาอะไรทำดิ
โอ้ยไม่ต้องมองน้องแล้วเมื่อกี้น้องออกไอเดียไปก็ไม่เอาสักอันหนึ่ง
อ๋อแม่มาแล้ว
นี่เด็กๆแม่มีเกมอะไรมาให้เล่น
โอ้แม่เหมือนรู้อะพวกเรากำลังเซ็งกันเลยเกมอะไรว่ามาเลย
ใช่ว่ามาเลย
เกมอะไรอะเหรอ นี่เกมตลกโยคะ
ฮะตลกโยคะ
คืออะไรอ่ะ
นั่นดิคืออะไรอ่ะ
นั่นดิคืออะไรอ่ะทำท่าโยคะเหรอ
อืม
ไม่ใช่ เนี่ยแม่ดูมาใครจับไพ่ได้ใบไหนต้องทำท่าตามใบนั้น
เออเฮ้ยน่าสนแฮะ
เอองั้นมาเลยแม่พวกเราอ่ะกำลังเซ็งอยู่เลย
อืม
งั้นมาเล่นกัน อ่ะเนี่ยหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำนี่แม่จะบอกอะไรให้ฟัง นี่ไพ่อ่ะจะมีสองสีสีส้มกับสีเขียวถ้าใครได้สีส้มอ่ะให้ทำตามที่เขาบอกแล้วเก็บไว้กับตัวส่วนสีเขียวทำตามแล้วเอาไพ่อ่ะวางไว้ข้างหน้า
อ๋อ
ไหนขอดูหน่อยดิเป็นไง บัตรนี้ควรใส่ตรงนิ้วกลาง คืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อ๋อ งั้นก็มาดิอยากเล่นแล้ว
มาใครจะเริ่มก่อนให้วนตามเข็มนาฬิกา
น้องเริ่มก่อนเลย
เอาเลย
แตะจมูกของคุณด้วยนิ้วเดียว เฮ้ย ง่ายๆ นี่
ตาเขาใช่ไหม
ใช่
นิ้วกลางหนึ่งนิ้วควรแตะฝ่ามือ นี่ไงตาพี่ชิวเลย
ได้ เอาขวาร้ายซ้ายดี อุ้ย เขาบอกว่าให้งอข้อมือขวาของคุณ นี่ อืมเรียบร้อย อ่ะต่อไปตาแม่
ได้ วางมือข้างหนึ่งไว้บนเข่า แม่ก็ต้องยกเข่าขึ้นมาแล้วก็วางมือ อ่ะตาชิต้าแล้ว
แตะคอของคุณด้วยนิ้วเดียว ก็แค่นี้เอง ตาน้องอ่ะ
ตาน้องใช่ไหม นิ้วก้อยของมือขวาก้มหน้าลง อ่า นี่ไงน้องก็ความแล้วเนี่ย
งั้นก็ตาเขาดิ
อือหือ
สวยและได้สีส้ม การ์ดใบนี้ควรแตะศอกขวา อ่ะ เสร็จแล้ว
โอ้ ยอ่ะตาพี่ นิ้วนางข้างหนึ่งควรสัมผัสกับฝ่ามือ โอ้ยหวานเจี๊ยบ อ่ะทำละ ตาแม่เลย
ตาแม่ใช่ไหม การ์ดใบนี้ควรแตะหัวแม่มือ โอ้ยง่ายๆแค่นี้เองอ่ะชิต้า
มา การ์ดใบนี้ควรอยู่ในแขนของคุณ ไม่ยาก อืม ต่อเลย
น้องใช่ไหม ฝ่ามือขวา ควรสูงกว่าศอก ฝ่ามือ นี่ไงก็สูงกว่าศอกอยู่แล้ว
โอ้โห ได้สัมพันธ์กันหมดเลยแฮะ สวยและมือขวาสูงกว่ามือซ้าย เฮ้ย ต้องเอามือไว้ตรงนี้เลยเหรอ แต่เขาบอกว่ามือนี่ ก็นี่ไง
อืม ตาพี่ละ อะไรอะแต่รักแร้ด้วยนิ้วเดียว สวยละ ทานี้แล้วกัน
เริ่มแล้วเริ่มพันกันแล้ว ชี้หายแล้ว การ์ดใบนี้ควรแตะคิ้วขวาเอาไงดีเนี่ย ถ้าใช้ข้างนี้มือก็ใช้ไม่ได้ เอางี้ดีกว่า อ่ะต่อเลยชิต้า
แล้วมันจะมองไงอะ
นี่ไงมองเห็นอยู่ไม่ต้องห่วงแม่เอาเลยชิต้า
การ์ดใบนี้ควรแตะคอ สวยแล้ว เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่ ต่อเลย
การ์ดใบนี้ควรอยู่ระหว่างสองนิ้วใดก็ได้ โอ้ย นี่ไง
โหน้องได้โคตรดีอ่ะ
จริง
เอาแล้วไงการ์ดใบนี้ต้องแตะจมูก เริ่มลำบากแล้ว
อ่ะตาพี่ ฝ่ามือขวาคว่ำลงโอ้ยสบายนี่ไงคว่ำอยู่
ตามแม่แล้วเลย อะไรวะเนี่ย วาง หู
ข้างหนึ่งไว้บนไหล่
ข้างหนึ่งไว้บนไหล่ ของคุณ วางหูข้างหนึ่งไว้บนไหล่ของคุณโอ้โหอ่ะ จ้า
ข้อศอกขวาควรสัมผัสลำตัว
หัวแม่มือขวาชี้ลง ต่อยแม่ ก็ฟังขึ้นมาของคุณโอ้นี่ไง แขนทั้งสองข้างควรสัมผัสกัน ฝ่ามือซ้ายคว่ำลง เอาเลย ได้ไหมได้ได้ได้โอ้ไอ้นั่นน่ะการ์ดตัวนี้ต้องสัมผัสหูซ้ายโอ้ ตาหนูนะ การ์ดใบนี้ควรอยู่ที่ปลายแขนขวา มือทั้งสองสัมผัสกัน เออสองที่สองเออ การ์ดใบนี้ควรสัมผัสนิ้วก้อยของคุณ เอาแม่เลย ชีวิตนี้ชีวิตจะลำบากขนาดนี้ นิ้วก้อยของมือซ้ายชี้ลง อะไร มือซ้ายของคุณ เอานะ อืมเอาเลย เออ เออ เออเออเออ
สอกสอกลงมาสอกลงมา แหมไปหัวเราะเขาไม่ดูตัวเองเลย เอ้า สอกแรกสูงสูง
อืม
บัตรนี้ควรใส่ตรงนิ้วกลาง อ่ะอ่ะ
อืม
อ่าอ่ะต่อไปพี่ การ์ดใบนี้ควรอยู่บนไหล่ซ้าย อ่ะอะไรแม่
โอ้โห ชีวิตแม่ โอ้ อันถึงยังเนี่ย
อืม
โอ้ย โอ้โห ชิต้าอะไรเนี่ยการ์ดใบนี้
การ์ดใบนี้ควรอยู่บนไหล่ขวา
โอ้โหชิบหายแล้ว มือขวา โอ้โหเราจะไปอยู่ไงวันเนี้ย
อืม โอเคมาแม่
โอเคโอเค
ไม่โอเคหนูไม่โอเคอะดิ
อ่าได้ได้ได้อยู่โอเค
อะไรอ่ะ การ์ดใบนี้ต้องสัมผัสหูขวา สวยละ อืม ต่อเลย
เออ เออ เออ
ศอกศอก
จมูกอะ
ปากด้วยดิ
อืมแล้วเร็ว
อะไรอ่ะ
อ๋อแต่หูด้วยนิ้วเดียว อ่ะพี่หญิง เอ้ยเอาอย่างฮะ ปิดตาขวาข้างหนึ่ง
อืม
นิ้วหัวแม่มือซ้ายชี้ขึ้น แม่
เอาแม่ สู้ชีวิตหน่อยเร็ว
อันนี้นะเอาคนละไปกินผมกันเลยเปล่าเอาละเอาแล้วอ่ะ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 
ผมไม่อะไรแต่ค้างด้วยนิ้วเดียว
แต่ค้างด้วยนิ้วเดียว
โอ้โห
โอ้ยพอได้อยู่
ก็ต้องอยู่บนหลังมือขวา โอ้ย สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับ อือหือ
โอ้ย
โอ้ไพ่หมด
น้องพูดอะไรอ่ะ
น้องบอกว่าไพ่หมด
เอ้า แม่ไพ่หมดแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
ไพ่หมดก็แสดงว่าเสมอไม่มีคนแพ้ไม่มีคนชนะ
อ่ะ ทำไงอ่ะได้เวลากินข้าวแล้ว
อ่ะก็เดินไปทางเนี้ยไป
อ่ะพวกเรางั้นไปกินข้าวกัน
ไปทางนี้เลยเหรอ
ไปอย่างนี้ดิอ่ะ
เอาละไปกันดิ
จะไปยังไงอ่ะ แผลไม่ต้องติดเขาอ่ะไม่ได้
ก็เราเนี่ย
เอาหาได้กินอะไรเลย
เอาแล้ว ต้องมาเอาไว้กัน
เออ เราจะไปยังไงวะเนี่ย เอาชีวิต